ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเช้าๆนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เบลก็ได้ฤกษ์ได้ยามเอาหลังคาไปต่อเพิ่มเนาะเพราะเมื่อวานฝนตกมากเลยทุกคนวันนี้เบลก็เลยแบบว่ารีบทำเลยนะคะเบลคุยกับป้าเบลไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าเบลจะมาเอาหลังคาหญ้าที่บ้านป้าเนาะป้าเป็นคนทำไว้นะคะ ทุกคนสามไพ่ลอยนะบ้านเบลเขาจะเรียกอย่างนี้สามอันน่ะทุกคนประมาณ100 บาทป้าเบลขายนะคะเบลก็ซื้อมา200เนาะเพื่อที่จะเอาไปต่อข้างหลังข้างๆแล้วก็ทำตรงที่สิงหลังจานน่าจะได้ใช้เยอะอยู่ทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่ทำเยอะหรอกเราทำแค่พอแบบว่าให้มันแบบว่ากันฝนที่มันย้อยลงมาแล้วมันไหลเข้ามาในร้านแค่นั้นแหละแต่ว่าเบลก็จะต่อเติมเพิ่มเติมให้มันแบบดูสวยงามแล้วก็มั่นคงกันลมกันฝนถ้าเราเอาพัดลมโซลาร์เซลล์ไปติดมั่นใจว่าฝนมันจะไม่สาดเข้ามาอะไรอย่างนี้มันก็จะดีแล้วก็มีไฟมีอะไรอย่างนี้ด้วยมันก็เลิศไปอีกนะคะ เบลก็พาเด็กๆมาบ้านพี่เตยตั้งแต่9โมงเลยนะคะ ทุกคนเบลก็จะเร่งมือทำเนาะก็มาขนไผ่หญ้านี่แหละไปที่บ้านนะคะ เอารถซาเล้งมาพาเด็กๆไปซื้อกับข้าวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ขนไผ่หญ้าใส่รถให้พี่อดินเป็นตากล้องให้นะคะ เด็กๆก็เปิดเทอมวันที่1นู่นแหละทุกคนค่ะ ส่วนวันพุธเบลก็ว่าเบลจะไปส่งของตัดผักแล้วก็จะพาเด็กๆไปซื้อชุดนักเรียนแล้วก็ไปจ่ายค่าเทอมไว้นะคะค่ารถค่าอะไรอย่างนี้แหละจะเตรียมไว้รองเท้าเนาะแต่ว่ารองเท้าน่ะมีเยอะแล้วแหละเบลก็ซื้อให้ลูกแล้วของอันเดิมพี่อดินก็ยังใช้ได้อยู่เนาะอันใหม่เบลก็ซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็ของน้องอันอาเนี่ยคือพี่พี่ FC ส่งมาให้เยอะนะคะ มีทั้ง สีดำสีขาวเลยนะคะ ของชุดกีฬาก็มีของชุดนักเรียนก็มีก็เลยไม่ได้ซื้อนะทุกคนอันไหนที่มันจำเป็นเบลก็ซื้ออย่างชุดนักเรียนใหม่อย่างเงี้ยเบลก็ซื้อให้น้องอนานะคะ ทุกคนค่ะขนของขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยก็กลับมาที่บ้านจัดแจงข้าวปลาอาหารให้ลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะเบลก็เลยเดินมาที่หน้าร้านของเรานี่แหละเบลก็จะเริ่มลงมือทำเลยนะคะ ทุกคนค่ะข้างหลังที่เบลเอาผ้าสีน้ำเงินน่ะ ปูไว้นะทุกคนเมื่อวานเพราะว่า น้ำที่มันย้อยลงมาใช่ไหมแล้วมันก็ไหลเข้าไปด้านในแล้วขนมหรือปลั๊กไฟอะไรด้านในน่ะมันเปียกเนาะเบลก็เลยคุยกับพี่เตยแหละว่ามันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกว่าจะให้คนมาทำให้พี่เตยก็เลยบอกว่าอุ้ยมันทำง่ายมากเลยนี่เอาไม้ประมาณนี้ยัดเข้าใส่ตรงนี้แล้วก็เอา เหล็กที่มันเป็นลวดนะนั่นแล้วก็เอามาหมุนล็อกไว้มันก็อยู่แล้ว แล้วก็เอาหลังคาไผ่หญ้าที่ป้าทำนั่นนะมาใส่มันไม่ยากเลยพี่เตยก็บอกเบลนะว่าเออทำประมาณนี้เบลก็เลยแบบพอมีคนบอกอ่ะเราก็เลยรู้ว่ามันต้องทำยังไง แล้วก็มันก็ไม่ยากจริงๆนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็เอาไม้ไผ่ที่ว่าเบลเอาไปทำค้างของแตงกวาตอนแรกนั่นแหละเบลก็ไปมองอยู่ว่ามันจะยัดเข้ารูได้ไหมเบลก็เลยไปมองก็เอามาทดลองดูว่ามันก็ได้จริงๆ แล้วเบลก็วัดขนาดแล้วก็จะตัดตกแต่งว่าให้มันประมาณไหน แล้วก็ให้มันเข้าได้ง่าย ๆนะคะ ทุกคนค่ะก็เริ่มลงมือทำเบลทำเองทุกอย่างเลยนะทุกคน เพราะว่าถ้าจ้างเขาก็คือมันเสียเงินเยอะแล้วก็เขาไม่ได้แบบว่าทำให้เราดีด้วยนะคะเบลก็เลยแบบว่าจัดการเองไปเลย แล้วมันก็เป็นร่มเงาให้เบลด้วย ถ้ามีหลังคาพญามันก็อาจจะไม่ร้อนมากนะคะ ทุกคนคะเราได้ไม้แล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้ แล้วเราค่อยจะไป เอาตัวล็อกอะไปหมุนไว้ข้างในนะคะเบลอันนี้เบลก็พอทำได้นะคะ ทุกคนอันไหนที่เราพอทำได้เราก็ทำเนาะอันไหนที่เราเกินกำลังเราอย่างเงี้ยอย่างเชื่อมอย่างเงี้ยเราก็ไปจ้างเขาทำแล้วกันนะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็เลยจะเอาลวดเนี่ยมาล็อกด้านใน แล้วก็เราก็หมุนเข้าไปแล้วก็ยึดให้มันแบบแน่นๆเบลจับดูแล้วมันก็ไม่แบบว่าหลุดออกมาหรอกทุกคน เพราะว่ามันก็มีเหล็กที่เขาทำหลังคาไว้แล้ว มันแน่นหนาแล้วมันมีโครงของเขาทำอยู่แล้ว พอเรามาแบบว่าใส่เพิ่มเติมอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ยากไงทุกคน ถ้าขึ้นโครงเองอะเบลทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเราก็ทำไม่เป็นเนาะทุกคนเราไม่รู้ว่า ขนาดเท่าไหร่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเบลก็ทำได้นะทุกคนก็หมุนหมุนหมุนไปยึดให้มันแน่นๆแค่นั้นแหละมันก็ไม่ยากเลยนะคะ ตัวผู้หญิงตัวเล็กๆของเราเนี่ยก็ทำได้นะคะ ทุกคนจะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ทำได้หมดเลยขอแค่ว่าเราใจสู้นะคะ อย่าหมดหวัง อย่าหมดกำลังใจก็พอนะ มีกำลังใจเหนื่อยก็พักแล้วก็ต่อเติมให้มันได้ดั่งใจเรานั่นแหละ ทีนี้พอเบลทำล็อกตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเบลก็จะเอาไม้มาคั่นตรงกลาง เพื่อที่จะให้เรารู้ว่าหลังคาของเราเนี่ยมันจะไม่ร่วงลงมา เพราะว่าไผ่หญ้าน่ะมันต้องมีแบบว่าเหมือนเราสานอะไรสักอย่างอะทุกคนสานกระด้งหรือว่ามันจะเป็น ตะกร้าอะไรเงี้ยมันต้องมีไขว้กันไปไขว้กันมาเนาะมันถึงจะอยู่พอดี มันจะได้ไม่หลุดล่อนล่วงหล่นไปมานะคะเลยพอเราเอาเนี่ยทดสอบดูนะทุกคนแต่เบลมีติดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเบลอยากจะให้น้ำมันไหลลงมาตรงไผ่หญ้าใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราเอาขึ้นข้างบนอ่ะน้ำมันก็จะไหลลงมาหาเราอยู่ดี เบลก็ต้องเอาไผ่หญ้าเนี่ยยัดเข้าไปใต้หลังคานะคะ มันถึงจะได้แล้วคราวนี้เราก็ต้องหมุนไม้ออกใหม่ เพราะว่าไม้น่ะมันต้องอยู่ข้างล่าง มันต้องอยู่ข้างล่างเลยทุกคนแล้วก็ไปยึดกับหลังคาด้านบนแค่ข้างในอย่างเดียวแล้วข้างล่างก็ล็อกไว้เลย ไม่งั้นมันจะ น้ำมันก็จะย้อยอยู่ดีนะทุกคนเบลก็เลยเอาเปลี่ยนใหม่แล้วก็เอามายัดเข้าด้านบนทำไปทำมาแล้วแบบโอ้โหทำไปแล้วหมุนไปแล้วรอบหนึ่งนะต้องได้แก้ใหม่เอาออกมาแล้วก็ใส่ใหม่อีกนะทุกคนโอ้ยโคตรเหนื่อยเลยกะว่าจะรีบทำแล้วก็จะรีบไปเปิดร้านนะคะไม่รู้จะทันบ่ายไหมแต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันเร็วที่สุดแล้วก็ให้มันทันรอบบ่ายนะทุกคนเพื่อที่เราจะได้เปิดร้านไปด้วยเนาะเบลก็จะทำแค่มุมนี้ให้มันเสร็จก่อนเดี๋ยวด้านข้างเราก็ทำทุกๆเช้านะทุกคนถ้าเรามีเวลาว่างเราก็ค่อยๆทำแล้วมันก็จะได้เพราะว่าไม้ไผ่ที่บ้านเบลก็เยอะนะคะทุกคนมันก็ไม่ได้น้อยเนาะถ้าไม่มีเราก็ไปตัดที่นาพี่ป้อมหรือทุ่งนาก็ได้นะคะเบลเปลี่ยนใหม่แล้วเอาไม้ไผ่ลงมาด้านล่างแล้วเราก็จะเอาไม้ไผ่อีกอันหนึ่งอ่ะมาคั่นไว้สองอันนะทุกคนแล้วก็ล็อกแบบนี้เลยนะคะทำไม่ยากเนาะแต่ก่อนเด็กๆก็เคยขึ้นไปปีนบนหลังคาเนาะทุกคน <laughs> แต่จำไม่ได้ว่าทำยังไงนะพอมีพี่เตยมาบอกว่ามันทำแบบนี้แบบนั้นความลึกในสมองของเรานี่มันผุดขึ้นมาทันทีว่า ควรต้องทำอย่างนี้นะมันต้องเป็นอย่างนี้นะแบบนี้เลยทุกคนเบลก็เลยจำได้ที่คุณตาสอนก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิงลองผิดลองถูกมันก็ได้จริงๆนะคะมันก็เนียนหนาอีหลีเด้รอดูว่าถ้าทำเสร็จออกมาแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเนาะทุกคนมันจะดูสวยไหม <laughs> มันจะดูตลกหรือเปล่านะคะด้านข้างตรงมุมล้างจานเบลคิดว่าเบลต้องเอาเสามาฝังไว้เพิ่มสัก2อันนะคะแล้วก็ไปตัดไม้ไผ่ลำที่มันยาวๆนะทุกคนมาใส่ไว้ ตรงนี้สักหน่อยเพื่อจะเป็นคานให้เขาเป็นฐานให้หลังคาพญาของเราจะได้แน่นหนานะทุกคนเราก็ลองทำอันนี้ดูก่อนพอถ้าเราทำอันนี้เป็นนะทุกคนต่อไปอันอื่นจะไม่ยากเลยนะคะเนี่ยเบลก็หมุนฐานมันเสร็จเรียบร้อยนะคะหมุนคานหมุนอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอเราเอาหลังคาพญามาไว้ตรงเนี้ยมันก็จะอยู่ดีมันก็จะไม่ร่วงลงมานะทุกคนเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าใส่อันเดียวมันไม่พอเพราะว่าความยาวที่ป้าเบลทำอันนี้มัน2 เมตรเนาะแต่ป้าเบลทำน่าจะ60ใน60เซนนี่แหละทุกคนประมาณนี้หรือ80ประมาณนี้แต่ว่าเบลก็ต้องใส่2อันอยู่แล้วใส่อันเดียวนะพอดีเป๊ะเลยนะทุกคนไม่แบบว่าไม่ยื่นไม่แบบแน่นหนามากแต่ใส่2อันนะแบบโคตรแน่นต้องยัดเข้าไปต้อง ยก หลังคาขึ้นแล้วก็ยัดเข้าไปอีกแล้วก็เอาตัวล็อกเนี่ยล็อกไปอีกนะทุกคนนี่ให้มันแน่นหนาแบบนี้เบลก็จะทำแบบนี้เลยแหย่ขึ้นไปด้านบนแล้วก็แหย่ลงมาด้านล่างแล้วก็หมุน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 น่ะสรุปก็ร่วง <laughs> ถึงจะร่วงก็ไม่เป็นไรเราทำอันนี้ก่อนเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเราค่อยทำใหม่เบลก็จะยัดเข้าไปให้มันแน่นๆเลยนะทุกคนให้มันชิดกับตัวเหล็กที่มันเป็นฐานอยู่ข้างในเลยนะคะมันจะได้แบบว่าน้ำมันจะได้ไหลลงมาไปหาต้นบรอกโคลีของเบลมันจะได้ไม่ย้อยลงมาเข้ามาในร้านแล้วเป็นร่มเงาด้วยนะเพราะถ้าเบลนั่งอยู่ตรงนี้นะร้อนมากทุกคนขาแดดมันส่องเนาะแต่ถ้าเรามีหลังคาพญาสักนิดนึงโอ้ my god มันก็จะดีมากมันดูร่มรื่นมันดูแบบว่าคลาสสิกมันดูแบบเอ้ามันดูมีอะไรนะทุกคน <laughs> พอดูแล้วเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนคิดว่ายังไงนะ ถ้าใส่ด้านข้าง ด้านข้างฝั่งทางประตูเข้าบ้านเบลนะ เบลก็จะใส่ประมาณนี้แหละ ไม่เยอะมากเอาประมาณนี้เลยนะคะ แต่ว่าฝั่งทางที่ล้างจานอ่ะจะใส่สักประมาณ 3 อันก็น่าจะพอดีนะทุกคน เพราะว่าไม่ได้ทำแบบกว้างมากนะทำแค่แบบให้แบบพอยืนล้างจาน เวลาที่แบบเราแบบ เลิกงานแล้วประมาณทุ่มสองทุ่มเราก็ยังมีไฟอยู่ แล้วก็ล้างจานได้ถ้าฝนตกเราก็จะไม่เปียก ของที่เราเอามาวางไว้ก็จะได้ไม่เปียกไงทุกคน แล้วก็เอาผ้ามาคลุมไว้เวลาที่แบบว่าเราปิดร้านแล้วไม่ให้ฝุ่นมันลงไม่ให้ฝนมันพัดไปแล้วก็เก็บไว้ดีๆนะคะ นั่นแหละเบลก็จะทำประมาณนี้ให้มันดูแบบสวยงามไม่เกะกะเนาะทุกคนให้มันดูแบบมองแล้วไม่น่าเบื่อมองแล้วไม่แบบลกหูลกตามองแล้วดูสะอาดสะอ้านแบบนี้เบลชอบนะทุกคนก็เลยเป็นคนที่แบบมักจัดอีหยังมักทำลงมือทำมันเลยนะทุกคนเนี่ยพอเราใส่เข้าไปแบบนี้มันก็เป็นร่มเงานะถ้าเราใส่สองข้างพอถ้าใส่สองข้างฝั่งล้างจานมันก็ต้องมามุงด้านข้างอีกนะทุกคนให้มันแบบว่าเสมอกันแล้วมันก็จะยึดเข้าหากันตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะมันก็จะดูแบบย้อยลงมาหน่อยมันยังไม่แน่นหนานะคะเราหมุนหมุนเข้าไปให้มันแน่นแล้วมันก็จะไม่หลุดออกมาแน่นอนนะคะส่วนผ้าใบตรงเนี้ย เบลไม่เอาทิ้งไปไหนเบลจะเอาไปใส่ข้างหน้าบ้านนะทุกคนแล้วก็จะหาเสาไปฝังให้มันยึดไปเลยเวลาที่แบบว่าลมพัดมาหรือว่าเขาบอกให้มาลื้อเนี่ยมันก็จะได้ลื้อไม่ยากทุกคนค่ะมันก็สิมีร่มเงาเนาะเบลก็จะทำร่มเงามาทางกำแพงด้วยมีแบบว่าโต๊ะมานั่งด้วยเผื่อว่าเรามีซุปมีอะไรมาขายเพิ่มแบบนี้เนาะทุกคนแบบชาบูเสียบไม้หมาล่าหรือว่าจะเป็นแกงเส้นแบบอีสานที่เบลเคยชอบกินนั่นแหละทุกคนเป็นวุ้นเส้นที่เอามาต้มใส่ตีนไก่โครงไก่แบบว่าเลือดน่องลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ขายดีนะคล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละทุกคนแต่อันเนี้ยไม่ได้ลงทุนเยอะมากนะคะเบลก็ต้องลองทำดูก่อนเพราะว่าเบลเป็นคนที่ทำอะไรเค็มเบลก็อยากให้พี่เตยน่ะแบบว่า ตักตวงให้เบลสักนิดนึงถามว่าพี่เบลทำให้ไหมก็ทำให้นะคะขอแค่เบลทำได้เถอะอะไรแบบเนี้ยเบลก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะถ้าเรามีสถานที่มีเก้าอี้นั่งอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเพิ่มยอดขายให้เราไปอีกนะคะแต่ว่าพวกด้านนอกเนี่ยเราต่อเติมอะไรได้ไม่ค่อยเยอะทุกคนค่ะทำได้แค่เอาสแลนไปบังแดดเท่านั้นหรือเป็นที่กันลมกันฝนอะไรแบบเนี้ยได้นะคะเฮาสิไปเฮ็ดอีหยังมากมายทำเป็นศาลาทำเป็นหลังคาวันหนึ่งถ้าเขาบอกให้เรารื้อนะทุกคนมันน่าเสียดายมากมันดูแบบว่ามันน่าเสียดายอ่ะมันไม่ใช่ของเราเบลก็เลยบ่อยากเฮ็ดอีหยังหลายนะคะแต่เรื่องดินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราเทไว้มันไม่ผิดนะทุกคนเพราะว่าถ้าดินเราสูงกำแพงเราจะได้ไม่พังนะทุกคนค่ะเพราะดินมันยุบลงทุกๆปีทุกๆครั้งที่ฝนตกน้ำมานองดินมันก็จะยุบลงยุบลงเรื่อยๆแล้วกำแพงมันก็จะล้มในที่สุดถ้าเรามีดิน ยึดเขาไว้ประคองเขาไว้กำแพงมันก็สิบ่ล้มนะคะ มันก็จะอยู่แบบทนทาน แล้วสมัยก่อนที่เขาทำกำแพงอ่ะ วัสดุก่อสร้างมันดีมากเลยนะทุกคนเบลทุบออก ตรงช่องลมเนี่ยออกง่ายๆ แต่ตรงเสาเนี่ยโคตรยากเลยหนักมาก แล้วแบบกว่าจะทุบออกอู้ใช้เวลาแบบเกือบครึ่งวันเลย ไม่รู้ว่าจะทันช่างมาเบลก็รีบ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 ทำแต่สุดท้ายก็ทำได้นะคะเฮากับเฮ็ดบ่ยากเนาะเพราะว่าเราทำเองเราเร่งมือแน่นอนค่ะ เบลเริ่มทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะนี่เบลยึดอะไรไว้เรียบร้อย รอดูว่าฝนมันตกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนที่มันเกินออกมาหรือมันเป็นร่วงลงมามันชนหัวเราเนี่ยเราเอากรรไกรมาตัดออกได้ตกแต่งให้ดูสวยงามนะ ทุกคนได้เลยมันไม่ยากเนาะพอทำเสร็จแล้วก็หันไปดูนาฬิกาก็บ่ายแล้วนะทุกคนโอ้ยก็เร่งมือกันสุดๆทำแค่นี้บ่ายแล้วนะทำตั้งแต่9 โมงทุกคนค่ะ <laughs> ทำคนเดียวเนาะนิดเดียวเองนะใช้เวลาเยอะจริงๆ ก็ปัดกวาดทำความสะอาดออกให้เรียบร้อยข้างหน้าข้างในข้างนอกแล้วก็กวาดออกให้หมดเลย แล้วก็เก็บพวกอุปกรณ์ของเราเนี่ยให้มันเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดร้านนะคะ ทุกคนค่ะเบลชอบเห็นอะไรที่มันแบบสวยงามสะอาดสะอ้านเบลชอบตื่นขึ้นมาแล้วมันสดชื่น ถ้าแบบอันไหนมันไม่สะอาดสะอ้านมันวิตกกังวลมันนอนบ่หลับมันจึงอยากเฮ็ดอยู่ตลอดเวลา ถ้าเบลไม่กลัวผีนะทุกคนเบลจะมาเฮ็ดเบิดคืนเลยค่ะเบลจะเป็นบ้าเฮ็ดอยู่เบิดคืน <laughs> ถ้าเบลไม่กลัวผีนะ พอเสร็จออกมาแล้วทุกคนว่ายังไง มันดูสวยไหม มันดูแบบตลกไหม หรือว่ามันดูแบบเกะกะไปไหม แต่ว่ามันก็เป็นร่มเงาแบบดีนะทุกคนเห็นไหม มันมีร่มออกมาแบบนี้เลยนะคะ รอดูว่าฝนตกมามันจะเป็นยังไงทุกคน เบลเก็บกวาดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปอาบน้ำอาบท่าสระผมอะไรให้เรียบร้อยนะทุกคน เบลได้หมวกมาใหม่เพราะว่าหมวกอันเก่าเบลโดนฝนสาดขึ้นราหมดนะคะ เบลก็เลยไปได้หมวกแบบผ้ามาใส่ไว้กันแดดเวลาทำงานก็สะดวกสบายนะคะ ทุกคนค่ะ ตั้งแต่เบลมีพี่ๆ FC นะ เบลก็ไม่ต้องแบบเข้าไปหาอะไรใน Google เลยนะคะ ทุกคน แล้วว่าเบลเวลาที่แบบว่าเทน้ำแข็งอะไรเงี้ย ตอนแรกๆที่เราทำเราไม่ได้ใส่เกลือไม่ได้ใส่อะไรเนาะ มันก็ละลายเร็วเร็วเร็วมาก แล้วคราวนี้ลูกชิ้นเราค่อนข้างที่จะแบบว่า มีกลิ่นไปถ้าเราขายไม่หมดเนี่ยมันเสียแน่นอนเรานี่แหละจะขาดทุน แต่ว่าเบลก็ลองใส่เกลือดูครั้งแรกที่เบลใส่อู้หูดีมากทุกคน น้ำแข็งเกาะดีมาก แต่ว่าเบลก็ใส่เป็นชั้นๆไปนะคะ แบบพอมันโดนน้ำแข็งกับเกลือมันโดนกันอ่ะ มันจะยึดเกาะกันเลยนะทุกคน มันจะชะลอตัวเรื่องละลายอ่ะ จะแดดร้อนแค่ไหนก็ ไม่ค่อยละลายเลยนะคะ ทุกคนแล้วเบลก็เอาใบตองมาวางไว้ข้างบน เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้รสชาติของลูกชิ้นอะเสียหายนะคะเพราะถ้ามันเข้มโอ้ยลูกค้ากะจิหายเบลก็กะสิบ่มาซื้ออีก ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ที่แนะนำมาด้วยนะคะ อันนี้เบลก็ลองทำดู ส่วนเรื่องที่จะเอาขวดไปแช่แข็งแล้วก็เอามาใส่เดี๋ยวเบลทำนะทุกคนค่ะเบลลืมเบลจะนอนไปได้เบลก็โอ้ยลืมเอาใส่ตู้เย็นแล้วก็แบบนอนไปเลยตื่นเช้าขึ้นมาอ๋อลืมอีกแล้ววันไหนก็ลืม ถ้าเบลไม่ลืมนะ เดี๋ยวเบลจะ เอาขวดไปแช่แข็งแล้วก็เอามาใส่ตู้ไว้เพื่อที่จะแบบว่าให้ตู้มันเย็นอยู่ตลอดเวลานะเราจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำแข็งด้วยนะทุกคน เปิดร้านเสร็จเรียบร้อยก็ลูกค้าเข้านะคะ เป็นชุดไก่ป๊อป นักเก็ตแล้วก็มีชีสบอลนะคะ อย่างละ1ละ2อันนะให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะทุกคนก็เลือกได้แล้วเบลก็ใส่ถาดให้แบบนี้นะคะ ก็ทอดให้กรอบๆร้อนๆเลย แต่ต้องรอนิดนึงผู้ใดหิวข้าวก็จะเป็นกองข้าวน้อยค่ะแม่เด้อค่ะ <laughs> ก็ต้องใจเย็นๆเพราะว่าของอร่อยเนี่ยกรอบๆมันก็ต้องใช้เวลาชีสบอลอะทอดไฟแรงก็ไม่ได้ เพราะว่าข้างนอกมันจะสุกแล้วชีสมันก็จะไม่ยืดใช่ไหมเฟรนช์ฟรายเหมือนกันทุกคนใส่ไฟแรงหลายก็ข้างในก็ไม่สุกคือเราก็ต้องค่อยๆใช้ไฟกลางๆนะคะ ในการทอดมันก็เลยดูแบบว่าให้มันสีสวยแล้วก็ชีสกัดออกมาแล้วมันก็จะยืดยาวฮอดพุ้นละมันก็คอพุ้นละค่ะ <laughs> ชีสนะทุกคนอันนี้มโนไปเองนะคะ แต่เด็กๆเขาชอบนะทุกคนชีสมันยืดมากชีสสติ๊กก็ขายดีชีสบอลเนี้ยของทอดขายดีทุกอันเลยทุกคนซื้อมาแบบ2วันซื้อที2วันซื้อทีเลยที่เบลไปซื้อของทอด แต่เฟรนช์ฟรายอ่ะเบลซื้อมาถุงใหญ่นะมันอาจจะแบบว่าสัก 4-5 วันถึงจะหมดเพราะมันถุงใหญ่ทุกคนซื้อถุงใหญ่จัมโบ้มาเลยมันได้เยอะกว่าถุงเล็กนะปริมาณหรือคุณภาพมันดีกว่าเบลก็เลยเลือกเอาถุงใหญ่เลยทุกคนจัดออกมาแล้วชุดนี้ประมาณ 50 15 20 25 30 35 40 45 45 บาทประมาณชุดหนึ่งประมาณ45 บาทนะคะ ชุดนี้ที่เบลใส่ไปก็เฟรนช์ฟรายเนี่ยก็ประมาณแก้วละ20นะทุกคนค่ะแล้วก็จะมี นักเก็ต5 บาท ไก่ป๊อป5 บาทชีสบอล5 บาทประมาณนี้เลยนะคะทำงานไปสักพักช่วงเวลาประมาณ5 โมงเย็นทุกคนค่ะฝนตกลมพัดแรงมากสงสัยมาทดสอบหลังคาเบลทุกคนค่ะโอ้ยอยู่แน่นหนาไม่ไปไหนแน่นอนฝนเลิกตกเบลก็เลยมาเปิดร้านอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนค่ะดูสิว่าฝนเขาจะตกอีกไหมทุกคนตอนแรกเบลก็ว่าเบลจะไม่เก็บเต็นท์เข้าไปนะแต่ว่าลมมันพัดแรงมากแล้วฟ้ามันก็ร้องนะเบลกลัวว่าร่มมันจะหักอีกครั้งหนึ่งเบลก็เลยไปรีบไปเก็บร่มมาแล้วก็เอามาเก็บไว้ข้างในนะคะตอนที่เราเปิดร้านรอบที่2อ่ะเบลก็ไม่เอาร่มออกไปกางแล้วเพราะว่ามันไม่มีแดดก็คือเอาเก้าอี้ไปวางซื้อแล้วก็จัดของให้มันเรียบร้อยนะคะเอาป้ายเอาอะไรมาโชว์แต่เราเปิดร้านขึ้นมาฝนหยุดตกอ่ะมันก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนในชุมชนเขาก็ออกมาซื้อกับข้าวไงทุกคนพอเขาเห็นร้านเราเปิดทุกคนก็แวะเวียนเข้ามาก็ดีอยู่นะทุกคนเบลก็ถือว่า ขายได้อยู่เมื่อวานนะได้เกินค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะทุกคนก็ถือว่าขายดี ลูกชิ้นเบลก็เกือบหมดเลยนะที่เบลเสียบไว้ เพราะเบลซื้อมาเบลจะเสียบรอบแรกอย่างละ10เท่านั้นนะคะ ขายหมดแล้วก็คือแล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นรอบที่2ก็คือนั่นแหละ ก็ค่อยเสียบใหม่นะทุกคนทำหมดเราก็ไปซื้อใหม่อันไหนหมดก็ซื้อใหม่นะคะ แต่ว่าไม่ได้สต็อก ซื้อมาทีละ 4-5 อันมาสต็อกใส่ตู้เย็นไว้เบลไม่ทำแบบนั้นนะทุกคนเบลกลัวว่ามันจะเสียแล้วเรานี่แหละจะเสียหายนะคะเฮานี่แหละสิขาดทุนเนาะเราก็จะติดไฟไว้ด้านบนสักหน่อย เพราะว่ามัน บรรยากาศอึมครึมแล้วมันไม่ค่อยมีแดดทุกคนเบลก็เลยจะเสียบไฟเนาะเดี๋ยวเบลทำหลังคาอะไรให้มันเรียบร้อยเบลก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์ที่ PFC ส่งมาให้แล้วก็จะมีพัดลมให้เรามั่นใจว่าฝนบ่สาดนะคะเบลกลัวว่ามันเสียหายเพราะว่าเบลเคยซื้อมาไอ้แผงโซลาร์เซลล์อันเล็กที่มันเป็นไฟอยู่หน้าบ้าน 2-3 วันแรกก็ใช้ได้อยู่นะทุกคนเงิน169 บาทเบลปิวไปกับลมเลยค่ะ ใช้ได้แค่3วันนอกนั้นมิดจัดไม่ใช้ไม่ได้เลยทุกคนโอ้เบลก็ไม่กล้าเอาไปตากลมตากฝนเยอะเนาะแต่ว่าถ้ามันเป็นอันใหญ่มันก็น่าจะทนอยู่แหละแต่เราก็ลองดูว่ามันจะใช้ได้ดีไหมนะคะทำงานแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคนได้มีเวลาดูแลลูกไปด้วยนะคะเราก็ enjoy มากๆเลยกับเด็กๆที่เขากำลังโตเขากำลังกินเห็นเขากินอร่อยมีน้องคนนึงมากับแม่ทุกครั้งที่เขามาร้านเบลนะเขามากับเพื่อนเขาจะมีเงินอยู่แค่10 บาททุกคนก็ซื้อได้แค่นั้นแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเอาเลยเดี๋ยวจ่ายให้เพื่อนก็พูดกับน้องเขาอย่างนี้แต่ด้วยความที่แบบว่าคงจะแบบเกรงใจเพื่อนนะก็แบบไม่เอาไม่เอาเขาก็กินแค่นั้นแต่เมื่อวันที่แบบว่าวันที่เบลถ่ายคลิปนี่แหละแล้วเบลเปิดร้านรอบสองเขาไปตลาดมากับแม่เขาก็บอกให้แม่จอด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 เขาพูดอย่างนี้แล้วเดินเข้ามาทุกคนหนูเอาข้าวโพดคลุกเนยเอาชีสบอลเอานักเก็ตเอาไก่ป๊อปเอาเฟรนช์ฟรายเอาทุกอย่างเลยทุกคนแม่บอกว่าแม่เบรกไว้เลยแม่ให้งบแค่50 บาทนะลูกจะเอาเป็นร้อยไม่ได้เลยเพราะว่าวันนี้กินเยอะแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ประมาณนี้อย่ากินของหวานเยอะนะลูกเบลเข้าใจนะทุกคนว่าของทอดมันแบบว่า มันไม่ควรกินเยอะนะแต่ว่าเด็กๆเขาก็แบบว่าหิวโหยมากเขาอยากกินมากบางวันนะแบบว่าไปซื้อที่อื่นมาหมดแล้วแต่พอมาเจอของเราอยากกินกับเพื่อนแต่ไม่ได้กินเนาะนึกถึงตัวเองมองนั่งดูเพื่อนแบบกินปิ้งไก่ตอนเลิกโรงเรียนเนาะบางทีเบลไม่เหลือเงินนะเบลก็นั่งมองเขาอย่างเดียวพอกลับบ้านมาขอเงินคุณตานะคุณตาแบบว่าจะซื้ออะไรนักหนานู่นไปกินปลาอยู่หลังบ้านหนุนยายแกงปลาไว้ยายป่นปลาไว้อุ้ยตะกี้นะ <laughs> ป่นปลาอะไรอย่างเงี้ยเบลไม่อยากกินเลยเบลอยากซื้อนะคะนิสัยเป็นอย่างนั้นโดนคุณตาดุเป็นประจำพอเราเห็นเด็กๆเขาแบบมากับพ่อกับแม่อู้เบลยิ้มตามเลยนะแบบ กินมันอร่อยอร่อยมาก ทุกคนเราเป็นคนทำเราก็ดีใจนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยสุดๆไปเลยทุกคนขาทำงานทั้งทำหลังคาเนาะวันถัดไปเดี๋ยวเราค่อยทำกันเพิ่มเติมเนาะเปิดร้านไปด้วยทำงานในสวนไปด้วยทำงานในบ้านไปด้วยนะดูแลลูกไปด้วย แค่นี้ก็สุขใจแล้วนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ